แน่ก่อนไปมีอุปสรรคนิดหน่อยฮะ ก็คือต้องปลุกเจ้าชาตรีของคุณวุฒิ กว่าเราจะได้ไปก็ เข็นกันหลายรอบอยู่เหมือนกัน เอาเป็นว่า เราแป๊บเนาะ
นี่ครับ
พี่ชาตรีผม
ตอนนี้ เรามาปลุกชาตรีให้ตื่นด้วยการสตาร์ทแบบไหลลงเนิน ไหนๆก็เปิดคลิปแบบ ลุ่งลิ่งละ <laughs> อุปสรรคก็คือ ปลุกชาตรีให้ตื่นครับ
ก็นั่นแหละฮะ เจ้าชาตรีของเพื่อนวุฒิ นานๆทีจะได้ออกมาเที่ยวไกลๆกับเขาบ้าง วันนี้เราก็ได้นัดหมายกันไว้ว่าเราอยากจะไปในจุดลับๆที่แห่งหนึ่งที่ไม่ได้ไปมานานแล้ว
เฮ้ยหาดมันสวยว่ะ หาดมันเป็นส่วนตัวดีอะเหมือนสวนสนเลยอะ
เกาะนมสาว
ใช่ใช่ ตอนนี้เราอยู่ในหาดส่วนตัวกันนะครับ เราจะเห็นว่า บรรยากาศ มันเหมือนเราติดเกาะครับ สุดยอดเลย เราจะให้ดู วิว360 องศาครับ นี่ก็เป็นหน้าหาดไป เจ๊เป็นเกาะครับแล้วก็ตอนที่เราเดินมาตอนเมื่อกี้นะครับ ประมาณ เหนื่อยมากเลยครับผม น่ามาตกปลาว่ะ โอ้โหแสดงว่าน้ำมันลงแล้วเนี่ย แลมโบ้ฮะ ลื่นนะระวังลื่นนะฮะ น้ำขึ้นน่าจะถึงนี่นะ ปัญหาเรา ไม่ได้เตรียมเสบียงมาเลย กินอยู่อย่างทาซานครับผม
โอ้ไหวไหมบุ๊ท <laughs> ตอนนี้เราก็มาถึงครึ่งทางแล้ว
ได้อยู่
จุดหมายเราก็คือ นู่นข้างหน้า จุดลับ เดี๋ยว ไปถึงแล้ว เก็บภาพกันอีกทีตอนนี้ขอลุย เดิน โอ้โห ช่วงน้ำลงต้องทำเวลาหน่อย
ชู ช่วย ลื่นครับผม ว้าว นี่คือ เรือประมงนะครับ โอ้โหถ้าน้ำลง ก็กลับกันไม่ได้นะดิกระบุม
เพื่อนวุฒิต้องน้ำขึ้นสิไม่ใช่น้ำลง
โอ้ชิบหายละ นะครับเราต้องเดินไปครับผม สุดขอบฟ้านั่นคือภูเขา โอ้โหอย่าพลาดนะครับ เดี๋ยวผมต้องเก็บกล้องนะ ข้ามเขาลูกนั้นมา เราเดินมากับ สายน้ำและแสงแดด วันนี้พวกเราจะแผดเผาไปด้วยกัน โคตรร้อน ไปต่อ ไม่สุด ไปไม่เท่าไหร่หรอก
ใกล้ถึงแล้ว เป็นไงลำบาก
ไม่ลำบาก
เฮ้ยใช่เหรอ
เดินต่อครับ
ไป
ก็นั่นแหละฮะ ในที่สุดเราก็มาถึงจุดมุ่งหมายของเราแล้ว จุดลับๆที่เราเข้ามาได้เฉพาะตอนน้ำลงเท่านั้น มันอาจจะไม่ได้มีชื่อ เพราะมันเป็น จุดลับๆนั่นเอง ท้ายคลิปแล้ว ก็ ขอบคุณเพื่อนวุฒิที่ได้ร่วมทริปนี้ด้วยกัน มันเป็นคลิปสั้นๆที่1วันเท่านั้นเอง ก็ ขอบใจเจ้าชาตรีด้วยละกัน ที่พามาถึงจุดมุ่งหมาย ตราบใดที่ยังมีแรงในการเดินทาง ก็ยังเชื่อว่า เรายังจะพาไปที่จุดลับๆอื่นอีกแน่นอน